สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาและ FC ทุกท่านครับผม ครับคลิปนี้พ่อบอกไม้ครับวันนี้วันเกิดนะครับคือสิมุ้ยไผเป็นบามาออกไม้วันเกิดวะครับ <laughs> วันเกิดแล้วผมไปทำภารกิจหาปลามาทอดนะ ผมทำไปแล้วแหละเมื่อวานครับคลิปหนึ่ง4 ชั่วโมงครับได้แต้มเดียว ฟังบ่ผิดครับ4 ชั่วโมงได้แต้มเดียว กลับมาถอดกินโอ้จะมันแสบครับ <laughs> นี่ครับต้องตามหาให้ได้ครับวันนี้ยังบ่ทันสมอันนี้พอใจอยู่ครับ ยังอยากกินอยู่ครับนี่ มันเกิดได้มาหาของขวัญในเจ้าของนะ ซื้อปลาไปทอดนี่ครับจะสิได้บ่ได้ครับมื้อนี้ครับฟิชเทคครับผมใช้ PE2นะ ตีโคตรไก่ แต่บ่เต็มสปูลครับ ลองไปเบิ่งครับนี่ไปเรื่อยๆครับมื้อนี้เที่ยงครับโมงจากบ้านเที่ยงฮอดไม้แล้วนะจะเที่ยง10กว่านาทีอะเพราะว่าขับรถไกลอยู่ จะได้ก็จังรอชมผลงานครับผมว่าผมจะมีผลงานกันบ่ครับมื้อนี้ก็เอากบยางพวกหมูหลุมกับเอเกบักกับปลายางมาครับลองเบิ่งครับ จะได้ผลงานบ่ได้ครับมื้อนี้ ไปรอชมผลงานกันเลยครับไป นี่ครับรถ เมื่อวานครับงัวส้นลมอีกนะครับนี่ ผมไม่เคยขับลมเลยคันนี้มีแต่คนเฮ็ดลมนี่ลมเบิดลมเอง งัวส้นลมสองสามเทื่อนะครับอยู่บ้านจอดบ้านงัวก็ส้นลมยังมื้อแลง มาหาดอก ส้นลม มื้อนี้เอาถังมานำครับนี่ <laughs> ปกติผมบ่เอาถังมานะตั้งใจมาหาปลาเลย เห็นไหมครับเอกิบักซ้ำนี่แหละกบยางตัวหนึ่งครับเอกิบัก ลองไปเดี๋ยววัน4 ชั่วโมงเต็มเดียว เดี๋ยวลองมึงไม้ครับเช็คไม้ก่อน เงียบจัดเลย โอ้ยงูงูด้วย นาโดนจัดแต่บ่เอา โอ้แต่พอบุ๋มมาสัตว์ตุ่มนะ เรียบร้อยเลย ไปเดียว <laughs> ตีตรงจุดเรียบร้อยเลยครับ บ่ได้ส่งนะบ่ได้ลดขั้นวัดติดแป๊บเดียวเลย yes <laughs> แต้มเด็กพอดีถอดเลยครับนี่ นี่ครับแต้มเด็กครับไอ้ปอก วันนี้วันที่4นะครับวันเกิดนี่แหละ เดี๋ยวผมจะลงคลิปมื้อนี้แล้วเลย ถ้าได้ปลาลายนะ เดี๋ยวแต้มแรกมานะครับหมูดุม ตีตกปุ๊บกัดเลย เอาไปเก็บก่อนครับ แช่น้ำครับเนี่ยไม้นี่ผมมาตีแล้วครับ แต่เป็นคลิปสปินนะแต่ผมโมทันลงมันก็ไกลอยู่ครับ ผมจะลงคลิปหลอกเบสให้เบิ่งก่อนนะเพราะว่าเห็น อยากเห็นผมตีหลอกเบสไหมผมตีสปินอยากเห็นผมตีหลอกเบสผมก็เลยตีหลอกเบสก่อน โอ้ยลงยากครับมันลำบากไงครับทางนี้ จะเป็นไม้คือจะไม้กระสูบอยู่ครับข้างหน้า ให้จังลองฮะเอาเหยื่อกระสูบมาตี ตอนนี้สั่งเหยื่ออยู่ครับ เหยื่อจีนนี่นะครับ10 กว่าบาทนี่แหละ เอายังมาครับ ตีมันโคตรไกลครับนี่แบบไกลเลยล่ะเพราะมันสุดอยู่ เสียวเมื่อครับกลับเมื่อตีนี่ก็บ่กลับเดี๋ยวก็ตีเหลี่ยครับ มา ไม้นี้ผมตั้งใจเอาแอร์เกียร์บังมาตีนะ น้ำลึกแห้งกับไม้นี่ แต่กับปลามันตัวใหญ่นะแต่กันหยา <laughs> ตัวนั้นละ แอร์เกียร์บักตัวมานครับมานจัดผมบอกเลย แต่ก็เก่าจัดเลยเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่ผมมาเป็นแรกเลยผมซื้อนี่ รุ่นแรกเลยที่ออกมา ได้มา230ครับตัวนี้ รวมส่งซื้อกับเพจไอ้นันนิกนะครับ ปลาไม้นี่สิมักกินแอคชั่นพวกกบกระโดดเขา ที่ผมสังเกตเบิ่งเดียว กบยางก็กินกันแต่กันเนี่ย แล้วแต่ดวงคนเลย ตัวนี้ผมไอ้เปลี่ยนหมากเบ็ดใหม่นะ เพราะอากาศตัวเก่ามันแตกออกเลย การพังเร็ว น้ำหนักก็จะไกลกว่าเก่านิดนึงนะ ถ้าได้สิกินบ่กินครับ บ่เห็นปลาขึ้นตะกี้ปลาขึ้นมีตัวใหญ่ นี่ก็บ่เอาครับ แต่ละไม้ผมบางทีผมก็บ่ลงให้เบิ่งนะครับถ้ามันบ่ได้อีนี่ผมก็เอาลบถิ่มเลยบ่เอา เพราะไม้ไม้หนึ่งผมตีอยู่ประมาณ10-20 นาทีครับแล้วแต่ไม้ ไม้บ่ได้บ่เอาผมบ่ลบถิ่มเลย <laughs> ให้เบิ่งแค่บ่กี่ไม้ครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อยู่หน้าชุ่มครับ ไอ้หน้าชุ่มครับตอนนี้บ่กัดเลยครับปลาไปอีกตัวเดียวนะครับ มาพอเมื่อครับแวะไปแคมป์ก่อน เป็ดมันแคมก่อนนะ เผื่อมันมีตัวกาด น่าโดนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปยืนดีๆก่อน สายมือ สายมือ มีขึ้น มีขึ้น เหยียบไปเรื่อยครับ ปกติตีสี่ห้าไม้ก็หนีหม่องนี้ ฝนก็สิตกนะ โอ้ย บ่อยู่ ว่าแล้วสิกัด ผมว่าแล้ว เนี่ย กัดจั่งใด๋เนี่ย จะบ่ถืกว่ะ มีอาการลงมาแล้ว ฝนก็สิตกครับเนี่ย ตีมีหลายไม้จัด มีซีดีเลย โอ้ย ลองตีไม้ดู ฝนเริ่มมา ตอนนี้อยู่แคมเหนือครับ เมื่อกี้อยู่แคมใต้นะ ฝนมาแล้วครับ โอ้ ชีวิตอีหลี พยายามเต็มที่แล้วครับผม แต่ละไม้ผมตี ไม้นี่ก็คือผมตีอยู่ 20-30 นาทีครับ บางไม้ก็เป็นชั่วโมงครับ ไม้นี่ก็คือเนี่ย ให้มันบ่ได้ ไม้นี่ก็กัดยากแน่อยู่ เพราะว่ามีแต่ตัวน้อยๆนะ แต่ก่อนเนี่ยตัวใหญ่ซุมื้อบ่ได้นะครับ ขยับมาฝั่งนี้ครับ แล้วมาตีข้างในเบิ่ง แล้วมีปูมีปลากัด นี่ตัวบ่ใหญ่เนาะ นี่สิกัดบ่กัด ไม้เคยได้ก็บ่ได้ มีอาการ มีอาการ ข้างหน้าครับ ข้างหน้า ข้างหน้าเลย จะขึ้นฝั่งเลยนะ พญานาคเดียว แต่บ่เอา ตัวบ่ใหญ่ซ้ำ มันบ่กัด ไหวครับ ย้ำไปย้ำมา บ่ได้เปิดกล้องซ้ำ ใส่สวยเลยครับ เจ็ดว่ะ แต้มสองครับ ย้ำไปย้ำมานะครับนี่ มันจะติดแต้มเดียวครับ มีอะไรบ่รู้แต้มเดียวมันสิแม่นนะ โอ้ นี่ครับ แต้มสวยครับ โอ้ รอดแล้วครับ สองแต้ม ตีไปตีมากินเลยครับ เห็นบ่ครับนี่ หมู่หลุมคือเก่า เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนครับ ฝนก็สิมาครับนี่ โอ้ย ตาย ตาย ให้เบิ่งนำครับนี่ นี่ บ่าย 2:52 นี่ 4 สิงหาครับ มันได้ 4 เบิดมื้อครับมื้อนี้ โอ้ มันสิไปแล้วครับ มันสิได้แต้มเดียว โอ้ แต้มสองก็มาแล้ว ย้ำไปย้ำมากัดตบเลยครับ เป็นแต้ม ก็โอเคครับผม เดี๋ยวนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ <laughs> มันเกิดได้สองแต้มก็พอได้ทอดกินอยู่ครับ โอ้ ถือว่าได้สุดยอดนะครับ กับการที่บ่แม่นยามปลากัดนะ ฝนตกแล้วครับนี่ ต้องกลับบ้านแล้วครับ ตกปลาประมาณ 3 ชั่วโมงครับ เที่ยงนะ เกือบ 3 ชั่วโมง ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไปไกลอยู่ครับมื้อนี้ จะได้ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ว้าย เปียกเลยครับ ถึงบ้านแล้ว นี่ครับเบ็ด เวลาตากฝนมากอะ รักษาเบื้องต้นนะครับ เช็ด จะวางไว้เฉยๆนะ เช็ดให้มัน อันนี้ครับ บ่ให้มันเปียกครับ เบื้องต้นนะ ออกหมายแล้ว แล้วก็เบรกก็เปิดไปตลอดครับ เบรก ยามออกหมายแล้วไปเปิดไว้ แบบย่อยป๊อกๆอยู่ฝน <laughs> นะครับ เช็ดพวกล้อพวกหยังครับ ให้มันบ่เปียกนะ ให้มันหมาดก็พอครับ นี่ครับ ถ้าเราเอาไว้ ประมาณนี้ครับผม